เรื่องราวดีๆเรียงร้อยเล่าให้กันฟัง คนเป็นร้อยเป็นพันแบ่งปันเรื่องมากมาย เรื่องราวหลากหลายเป็นแรงใจ ให้เราก้าวไกลเพื่อไปถึงฝัน เพื่อเป็นรางวัลชีวิต นี่คือรางวัลของชีวิต
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่เคยสับสนกับเส้นทางชีวิตที่ตัวเองเลือกเดิน บางครั้งที่รู้สึกเหนื่อยก็อยากจะหยุดเดิน บางครั้งรู้สึกท้อก็อยากจะหันหลังกลับ บางครั้งก็อยากจะรีบเพื่อไปให้ถึงจุดที่ตัวเองจะคิดว่าประสบความสำเร็จโดยเร็ว ผมเชื่อว่ายังมีคนอีกหลายหลายคนที่ยังวิ่งตามความฝันอยู่ แล้วก็ละทิ้งความฝัน โดยการที่ตัวเองคิดว่าได้มีโอกาสพบสิ่งใหม่หรือสิ่งที่ดีกว่า ซึ่งแตกต่างจากพี่ชายที่น่ารักของผมคนนี้ครับ พี่ชายของผมพกพาความฝันของเขาติดตัวไปตลอด ถึงแม้ว่ามันจะนานแล้วห่างไกลกับคำว่าเป็นไปได้ แต่แล้ววันหนึ่งฝันของเขาก็เป็นจริงครับ เมื่อการใช้ชีวิตไม่มีคำว่าถูกหรือผิด เป็นได้ทั้งสุขและทุกข์สองอย่างพร้อมๆกัน Life Go On รางวัลชีวิต ติ๊ก ชีโร่ครับ
แท้จริงแล้วชีวิตก็ยังมีความหวังนะ
ครับ
มันไม่ใช่ถึงขนาดที่ว่า ในวันนี้ถ้าเราผิดหวังผิดพลาดเป็นหนี้เป็นสินแล้วเราจะต้อง ทำร้ายชีวิตเราเองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้ว มันมีอยู่สิ่งที่ผมคิดอยู่เสมอนั่นก็คือว่า ชีวิตของคนเราเนี่ย ในทุกวินาทีมีค่า
ครับ
ทุกนาทีมีค่า
ครับ
ทุกชั่วโมง
ครับ
ทุกวันทุกเดือนทุกปีแต่ถ้าเราสามารถทำร้ายชีวิตของเราเนี่ยมันก็จบสิ้นไปเลย
ครับ
มีสิ่งหนึ่งที่ทุกวันนี้นะครับ
ครับ
เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมก็คือ
ครับ
ได้กอดลูก
ครับ
ได้หอมลูก
ครับ
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเรารักผูกพันแล้วก็มีความสุขมากๆในการได้กอดลูกในการได้หอมในการได้
ครับ
รู้สึกว่าสัมผัสที่มัน มีความหมาย
ครับ
นั่นแหละความสุขของผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ติ๊ก ชีโร่ครับผม
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับตอนแรกผมว่าควรจะสวัสดีกล้องก่อน
ครับผม <laughs> สวัสดีพี่เลย นะครับเจอพี่ติ๊ก ชีโร่ก็ต้องคุยกันเรื่องดนตรีหน่อย
ได้ครับ
นะครับว่าตัวเองนั้นรู้สึกตัวเองว่าชอบดนตรีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ11 ขวบก็เริ่มชอบแล้วครับ
เล่นดนตรีได้กี่ชนิดครับ
หลากหลายชนิดครับ
หลากหลายชนิด
ครับ
นะครับจากการที่ตัวเรานั้นเป็นเกษตรกรรมแล้วพลิกผันมาเป็นศิลปกรรมพูดง่ายๆว่าเคยจับเสียมจับจอบมาแล้วมาจับพู่กันมันเกิดยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ คือคุณพ่อเนี่ยทำงานอยู่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับผม
นะฮะก็เลยคิดว่าน่าจะสารงานต่อของคุณพ่อได้บ้าง แล้วอีกหนึ่งเหตุผลก็คือเวลาที่เราไปอยู่ตามป่าตามเขาเพื่อทำแปลงผักอะไรประมาณนี้จะได้มีเวลานั่งเล่นกีตาร์
อ๋อ อะไรอย่างนั้น
<laughs> เหตุผลหลัก
ครับผมแล้วมาสู่ พู่กันได้ยังไง
เรื่อง ผู้การนี่เป็นการตัดสินใจครั้ง แรกในชีวิตที่ยิ่งใหญ่มากๆ
ครับผม
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยตั้งใจไว้อยากจะให้เรามาทางเรื่องของกฎหมาย นะครับ
ครับ
แต่ว่าพอ ตัดสินใจด้วยตัวเองนะว่าจะต้องมาทาง ดนตรีแล้วก็จับพู่กัน
ศิลปกรรม
ศิลปกรรม
ครับ
แอบไปสอบ
สอบที่
มหาวิทยาลัย RMUTI ซึ่งในขณะนั้นชื่อว่า
ครับ
วิทยาลัย อาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับผมสิ่งเหล่านั้นที่สะสมมาในวัยเด็กที่เรามีพรสวรรค์ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนมันสร้างความภาคภูมิใจให้เราในวันนี้ยังไงบ้างครับ
โอ้โหตอนนี้ มันมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับนั่นคือความอดทน
ครับ
ในการที่เราจะนำเสนอเรื่องของงานศิลปะนะฮะ อดทนยังไงต้องเก็บงานแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็จะต้องนำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเราเนี่ย ทำงานอย่างจริงๆจังๆ จะทำงานแบบเล่นๆให้คนรู้สึกว่าเรามีชื่อเสียงแล้วก็อยากจะวาดรูปอยากจะนำเสนอตัวเองนะแบบว่าเท่ๆหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่
เราต้องเก็บรวบรวมผลงานแล้วก็เมื่อถึงวันวันหนึ่งวันที่เหมาะสมเมล็ดพันธุ์ทางด้านของศิลปกรรมมันพร้อมที่จะเบ่งบาน
ครับ ครับ
เติบโตขึ้นมาเป็นต้น
ครับ
เราก็นำเสนอออกมา
ซึ่งทุกคนไม่เคยรับรู้เลย
ใช่จนถึงวันนี้ก็เลยกลายเป็น อีกหนึ่งครั้งที่ภูมิใจมากที่สุดเพราะว่า
ครับ
ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นดีไซเนอร์ของนาฬิกายี่ห้อชาลส์ออกุสพยาซึ่งทำเป็น Limited Edition มีแค่ 18 เรือนในโลก
ใครจะรู้บ้างว่าคุณติ๊ก ชีโร่สามารถเป็นนักออกแบบนาฬิการุ่น Limited Edition ระดับโลกไปแล้ว
ครับ ครับแต่ที่ภูมิใจก็คือ ด้านหลังเนี่ยจะมีเลขอาราบิกซึ่งเป็นเลขฝรั่งกับเลขไทยผสมผสานกัน
ครับผม
อันนี้คือภาพเขาเรียกเป็น lithograph ครับ
ครับ
จะมีตรงนี้จะมีเขียนว่า limited edition หมายเลข 2/18 ครับผม
2/18 ครับหมายความว่า
อันนี้ภาพอันนี้เป็นของคนที่ เป็นเจ้าของนาฬิกาหมายเลข2
เรือนที่ 2 ครับผมนี่คือความภูมิใจทางด้านของการที่เราตัดสินใจในจุดพลิกผันในชีวิต
ครับผมถูกต้องครับ ความภูมิใจ ครับ
ว่าคุณพ่อต้องการจะให้เป็นนักกฎหมาย
นักกฎหมาย
แต่ตัวเราเองอยากจะเป็นศิลปกรรม
อยากเป็นศิลปกรรม
ครับคราวนี้มาคุยถึงเรื่องดนตรีดีกว่า
ครับ ได้
ใช้เวลาการต่อสู้นานขนาดไหนครับกว่าที่จะได้เป็นศิลปินเดี่ยว
นานมากทีเดียว ผมเข้าใจว่าในช่วงระยะเวลาประมาณสักตอนเป็นเด็กๆสักประมาณอายุ13 14 15เนี่ยก็เริ่มมีความฝัน
ครับ ครับ
อยากจะแต่งเพลงแล้วก็อยากจะเอาเพลงของไทยเนี่ยให้ก้าวเข้าไปสู่ในระดับโลก ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบตลกมาก
คิดขนาดขั้นนั้นเลยเหรอพี่
คิดขนาด ซึ่งมันโง่มาก
ไม่ใช่โง่แต่คือลงงคิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เราคิดขนาดนั้น
เพราะเมื่อกี้บอกว่าไปช่วยกันทำจอบเสียมอะไรแล้วก็เพื่อจะหาเวลาไปเล่นกีตาร์
ใช่
<laughs> ตั้งแต่ตอนอายุนั้น11 ขวบเนี่ยคิดไปถึงระดับโลกขนาดนั้นแล้ว
คิดไปในโลกแล้วครับแล้วก็แต่งเพลงเป็นแบบพวกเพลงบรรเลงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
ฮะ
เหมือนกับว่า มันก็ยังไม่รู้นะว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถมากขนาดไหนแต่ความคิดของเราในตอนนั้น
ครับ
พอโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถึงรู้ว่า สิ่งที่มันเป็นความฝันเป็นเอมของเรานั้นมันไม่สามารถเป็นจริงได้
คิดว่าการเป็นศิลปินเดี่ยวไม่สามารถเป็นจริงได้
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับโอกาสด้วย หรือก็เรียกว่าเก่งกับเพลงผสมกันนะฮะคือจะต้องมี opportunity มีโอกาสที่เราจะนำเสนอตัวเอง
ครับ
หรือว่าคือการที่จะเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ไปมีเพลงที่เป็นของต่างประเทศนั้นมันจะทำยังไงอะนะแต่ว่าเนื่องด้วย ความฝันของเราที่มันเป็น
ครับ
step แรกก็คือ เป็นแชมป์มือกลองแห่งประเทศไทยปี 2527 มันก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าขั้นบันไดให้เรา เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกลายมาเป็นศิลปินเดี่ยว
ครับ
จากศิลปินเดี่ยวก็มีคนมาซื้อเพลง เดินบินมาจากสิงคโปร์
ครับ
มาซื้อเพลงของเราแล้วเอาไปเปลี่ยนเป็นภาษาจีนกวางตุ้งแล้วออกขายไปทั่วโลก
ฮะ
มันก็แบบเฮ้ยใช่นี่ <laughs> แต่มันอาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะมันก็เริ่มไปทีละ
เริ่ม ครับ
step ทีละ step แล้วก็ในขณะนี้เนี่ยกำลังมีโครงการที่จะร้องเพลงร่วมกันกับศิลปินระดับโลก
โอ้โหไปถึงขั้นนั้น
มันเหมือนกับว่าเอ๊ะ
มันเป็นได้จริง
เฮ้ยมันเป็นไปได้จริงได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
ปรากฏว่า ก่อนหน้านี้ประมาณ3 เดือนที่เคยเจอคุณหนุ่มใน แถบประเทศยุโรป
ครับผม
เราก็เชื่อไหมครับ
เจอกันที่ปารีส
ผมไปทำงานร่วมกันกับ โปรดิวเซอร์ที่เคยร่วมงานกับศิลปินระดับโลก
ครับ
เจอร์เมนแจ็กสันไมเคิลแจ็กสัน ผมนั่งรถไฟไปคนเดียว นะฮะไปในเมืองที่ไม่เคยรู้จัก ไปเจอ โปรดิวเซอร์ที่เราไม่รู้จักมาก่อนแล้วก็เข้าไปถึงเขาพาไปไหนเข้าไปลงไปในสตูดิโอของเขาแล้วก็ไปทำเพลงแต่งเพลงกันรู้ไหมว่าคำแรกเขาถามผม
ครับ ครับ ว่า
คุณมีอะไรมาบ้าง <laughs> รู้ไหมผมตอบว่าอะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไรมาเลย แล้วผมก็ถามเขาว่า คำถามเดิมอะแล้วคุณมีอะไรมาบ้างเขาก็ตอบคำเดิม
เขาก็บอกไม่มี
ผมก็เริ่มจากเอาละเรา จะทำเพลงเร็วนะ
ฮะ
เนี่ยให้ท่านผู้ชมลองจินตนาการดูว่าเราทำงานกันยังไงกับศิลปินระดับโลกเฮ้ยเราทำเพลงเร็วกันดีกว่าผมอยากจะให้เพลงเพลงนี้เป็นเพลงของคนทั้งโลกเช่น The world just not for you alone นะแล้วก็ The world just not for you alone เขาก็เฮ้ย I got a chord เขาก็เล่น คีย์บอร์ดไป
เริ่ม improvise กัน
แล้วก็ เอาจังหวะจึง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 
เอา synth เข้ามาเอา
จึงเฮ้ย
loop เข้ามา
เขาเอา loop เข้ามาเอาคอร์ดเข้ามาโอ้โหเป็นการทำงานร่วมกันแบบมีความสุขมากเลย
อ่าฮะ ครับ
ทุกคนมีแต่รอยยิ้มมีแต่โอ้ว้าว great
ครับ
สนุกโอ้ดีมาก
ฮะ
2 ชั่วโมงเสร็จ กลายเป็นเพลงที่โอ้โหเราภาคภูมิใจมาก
ครับ
และนั่นก็เป็นอีกหนึ่ง step แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออก
ครับ
ยังไม่มาอยู่ในขั้นตอนของการที่จะพัฒนาให้กลายเป็นเพลงที่ดีที่สุดให้ได้
ที่พี่ติ๊กมุ่งหวังเอาไว้นะครับกำลังจะเป็นจริง
ครับ
คือการตามล่าความสำเร็จ
ตามล่าความสำเร็จ
คราวนี้เนี่ยไม่เคยมีจุดมุ่งหวังอื่นเลยนอกจากการเป็นศิลปินเลยเหรอพี่เคยเฉยไฉออกไปเป็นอย่างอื่นไหมทางเดียวเลยเหรอ
ถ้าใช้ความมุ่งมั่นเนี่ยจะมาสองทางใหญ่ๆหลักๆเลยนะครับ
ครับ
นั่นคือดนตรีและก็ ศิลปะ
ในช่วงของการขึ้นลงของธุรกิจเพลง
ฮะ
ของเศรษฐกิจในเรื่องของวงการเพลงบ้านเรามันเคยมียุคหนึ่งที่มาลง อยู่ในขาลงสุดๆน่าจะเป็นอัลบั้มของพี่ติ๊กในประมาณชุดที่5ได้
ครับชุดที่ 5ก็คือ
นะครับ
ชุด เบอร์5มหาชน
ใช่
ครับ แต่
ชุดนั้นนี่อาจจะเกิดวิกฤตกับชีวิตของพี่ติ๊กหรือเปล่าครับ
บอกได้เลยนะครับว่าหมายเลขของ คนที่เป็น artist เป็นศิลปินเนี่ย หมายเลขมีอยู่2หมายเลขที่เป็นอันตรายที่สุด
ครับ
หมายเลข2การนำเสนอเช่นดังเพลงแรกเพลงเดียวเพลงที่2จะดังหรือเปล่า
ครับ
อัลบั้มแรกโอ้โหโด่งดังมากเลยอัลบั้มที่2จะดังหรือเปล่า
ครับ
นี่เป็นจุดเปลี่ยนมากๆเลย
ครับ
จะสังเกตได้ว่ามีศิลปินหลายคนที่มีเพลงดังเพลงเดียว
ครับผม
แล้วเพลงที่2ไม่ดัง
ครับ
แล้วก็เลยมาลายหายไปกับสายลมและแสงแดด
ครับ
นะฮะอันที่2ก็คือ หมายเลข
5
5หมายเลข5นี่สำคัญมากเพราะว่ามันจะถ้าลองไปคำนวณในแบบตรรกะแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีเหตุและผลของมันอยู่ว่า ทำงาน1ปี2ปี3ปี5ปีหรือใน
ครับ
ชุดที่5เนี่ยจะเป็นชุดที่อิ่มตัวที่สุด มันจะเป็นจุดเปลี่ยนมากที่สุดว่า
อืม
คุณจะรักษาความเป็นแชมป์ของคุณได้ยังไง
ครับ
ในปีที่5ในครั้งที่5 เพราะฉะนั้นนอกจากครั้งที่2มาถึงครั้งที่5เนี่ย
ครับ
มันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยน
ครับ
มันถ้ายังดีอยู่ก็ดีไปเลยแต่ถ้าไม่ดีมันจะไหลลงแล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้น จุดนั้นเป็นจุดที่ทำให้ผมมีอัลบั้มเดี่ยว ใน ชุดสุดท้าย
ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ย ยอดขาย ห่วยแตกที่สุด
ครับผม
จำนวนเท่าไหร่รู้ไหมที่ห่วยแตกที่สุด
ครับ
500,000 ตลับ
ครับ
ถ้าเป็นในยุคนี้ ขายได้ 20,000 ก็แก้ผ้าลำแก้บนละ
<laughs> สบายใจแล้ว
ครับครับเพราะว่าจากยอดประมาณ
ครับ
ล้าน2 ล้านนะมันจะไหลลงมาพอถึง
ครับ
500,000 นี่ก็ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะแต่ตรงนั้นน่ะมันกลายเป็นว่า
ครับผม
หลังจากนั้นเราเริ่มผันตัวเองไปทำธุรกิจคุณหนุ่มครับ
ครับ
มันเริ่มเป็นหนี้สินจากตรงนั้น
จากการทำธุรกิจ
จากการทำธุรกิจการทำธุรกิจของผมเนี่ยมันทำไมมันถึงเป็นหนี้สินเป็น10 ล้านบาทก็เพราะว่า
เพราะว่า
มันเป็นเรื่องของโชคและโอกาสที่แย่มากๆเพราะว่า
ครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศไทยกำลังบูมมากที่สุดก็เรียกว่าเป็นช่วงเงินเฟ้อ Money Crisis
ครับ ครับ
ปี 2540
ครับ
Trust ล้มเป็นโดมิโนเปิดนะครับ
ฮะ
อสังหาริมทรัพย์ทุกคนเนี่ยแบบว่า เงินหายหมดเลย
ครับ
เชื่อไหมคุณหนุ่มผมเคยเดินเข้ามาที่แบงค์นะเขาบอกว่าคุณติ๊กเอาเงินไปใช้สัก20
ฮะ
ล้านไหม
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เวลาจะเข้าไปแบงค์จะกู้สักแสน2 แสน4 แสน5 แสนเนี่ยยังยากเลยแต่สมัยนั้นเงินมันเยอะมากๆเลย
ครับ ครับ ครับ
นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อแล้ว
ครับ
เกิดทำให้เกิดวิกฤตการเงินต้มยำกุ้ง crisis
ครับผม
ผมก็เลยต้อง พินาศไปด้วย
กว่า10 ปีที่จะฟื้นตัวใช้หนี้จนครบ ตอนนั้นมีอะไรเป็นแรงผลักดันหรือเป็นกำลังใจครับ
ผมเชื่อได้เลยว่า เมื่อทุกคนอยู่ในสถานการณ์นั้นเนี่ยทำไมบางคนถึงคิด อยากจะทำอัตวนิบาตกรรมอยากจะฆ่าตัวตายเคยเห็นไหมคนที่เข้าไปในอะไรอ่ะนั่นอ่ะแล้วก็เอาปืนมายิงตัว
ฆ่าตัวตาย จะ อะไรอ่ะนั่นอ่ะนั่นไม่
ปัง เราเห็นบอกโอ้โหออกในทีวี
นั่นคือเข้าไปในนั่นคือ
ในนั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้
ฮะ
ก้อนฮิลิโอตปะน่ะ
มีอะไรมามีอะไรเป็นกำลังใจให้กับเรา
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือครอบครัว
ครอบครัว
แล้วก็ จิตใจที่เข้มแข็งครับ
ครับ
ผมเคยนอนน้ำตาไหลนะฮะ
ครับ
ร้องไห้ แล้วก็มีแมวอยู่ตัวบนหน้าอก
ครับ
แล้วก็พล่ามบ่นไป
ครับ
แล้วก็แมวนี่เขาก็เหมือนก็เข้าใจเพราะเรารักสัตว์ก็สามารถที่จะ ถ่ายทอดความรู้สึกโศกเศร้าจากเราไปได้ไปถึงเขา
ครับ
แล้วเขาก็ทำให้เรารู้สึกว่าแท้จริงแล้วชีวิตมันก็ยังมีความหวังนะ
ครับ
มันไม่ใช่ถึงขนาดที่ว่า ในวันนี้ถ้าเราผิดหวังผิดพลาดเป็นหนี้เป็นสินแล้วเราจะต้อง ทำร้ายชีวิตเราเองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้ว มันมีอยู่สิ่งที่ผมคิดอยู่เสมอนั่นก็คือว่า ชีวิตของคนเราเนี่ย ในทุกวินาทีมีค่า
ครับ
ทุกนาทีมีค่า
ครับ
ทุกชั่วโมง
ครับ
ทุกวันทุกเดือนทุกปี
ครับ
เช่น กว่าที่เราจะได้ดื่มนม จาก แม่
ครับ
จากการที่กว่าแม่จะทำข้าวให้เรากิน นะฮะกว่าที่จะเอาเงินมาส่งเสียให้เราเรียนเนี่ย มันเป็นมูลค่าที่มหาศาลมาก
แต่ละวินาทีที่ผ่านไป
เพราะฉะนั้นถ้า นั่นน่ะสิแต่ถ้าเราสามารถทำร้ายชีวิตของเราเนี่ยมันก็จบสิ้นไปเลย
ครับ ครับ
แล้วแถมยัง ทำร้ายคนข้างหลังหนึ่งก็ต้อง
ครับ
เอาไปวัดละ
ฮะ
ไปเผาไปอะไรทำไม เลี้ยงดูมาเสียเงินเสียเวลาไปมากเท่าไหร่ยังต้องมาจัดงานศพให้มันอีก
ครับ
มันสมกันไหมล่ะนะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือกำลังใจแล้วเราจะต้อง
ฮะ
เข้าไปหาปัญหามันก่อน
ครับ
เข้าไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็แยกปัญหาออกมาว่าเสียใจอีกเรื่องหนึ่ง ปัญหาของมันอยู่ตรงนี้อันแรกก่อน
ครับ
เข้าไปแก้ปมนี้ถ้าแก้ปมนี้ไม่ได้ไปแก้ปมนี้ถ้าปมนี้แก้ได้ก็ค่อยกลับมาแก้ปมนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักวิธีการในการจัดการชีวิตของเรานะ
ครับ
ผมว่าปัญหาทุกอย่างแก้ได้
ใช้เวลาประมาณ10 ปีกับการแก้ปัญหา
โอ้โห
คิดถึงการร้องเพลงบ้างไหมครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีคนมาติดต่อเหมือนกันนะครับ <laughs> ปฏิเสธหลายครั้งเหมือนกัน
ครับ
ติดต่อมาให้เป็น ผู้จัดการบริษัทให้เป็น MD
อืม อืม
เพราะว่าเรามีประสบการณ์
ฮะ
เอาไหม ผมว่าคิด
คิดอยู่กับปัญหาของเรา
อยู่กับปัญหาของเรา
แต่เรายัง
หนี้สินก็มีอยู่ตั้งเยอะเป็นสิบ
ครับผม
แล้วก็จะก้าวเข้าไปเป็น คนจัดการบริษัท แล้วเราจะมีโอกาสร้องเพลงอีกไหม
ใช่
ถ้าเราเดินไปตรงนั้นต้องเดินให้สุด
ในขณะที่ยังแก้ไขอะไรไม่ได้เลย
แก้ไขอะไรไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
มันมีเงินมาแล้วอะเขาได้เงินแน่ๆเป็นผู้บริหารนะได้เงินแน่ๆแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวถ้าเราเป็นตรงนั้นเราจะกลับมาเป็นนักร้องอีกไม่ได้
ฮะ ครับ
ดูสิไม่รู้ว่าโง่หรือฉลาด
เราเลือกแก้ปัญหาอันนั้นให้จบสิ้นก่อนดีกว่า
ครับครับผม
แล้วค่อยเดินตามฝันของเราใหม่
ครับ
พี่ติ๊กเลือกอย่างนั้นหรือเปล่า
ผมเลือกอย่างนั้น ผมเลือกอย่างนั้น
เลือกแก้ปัญหาก่อน
เลือกที่จะต้องแบบ จมอยู่กับสิ่งที่เราต้องการทำ
ครับ
มีมาอีก มีผู้บริหารของโรงเรียน สอนดนตรีที่มีชื่อเสียงมากเลยเดินมาบอก
ครับ
อ่ะคนละครึ่งเลย50-50 ติ๊ก บริหารไปเลย
ครับ
ซึ่งเราก็มีต้นทุนชื่อเสียงอยู่แล้วซึ่งมันก็ไม่ยากในการที่เราจะทำลงไป
ครับ
ปฏิเสธเขา
คือขอแก้ปัญหาให้เรียบร้อยก่อน
ก็แค่ปัญหานะคือกลัวว่าเราจะกลับมาร้องเพลงอีกไม่ได้เพราะว่า
ฮะ ครับ
ไม่งั้นความฝันที่เราตั้งไว้มันก็ต้องโดนละลายไปกับ เขาเรียกอะไรตัวแปรต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ครับผม มีหลายคนบอกครับว่าเพลงของพี่ติ๊กนั้น ใช้วิธีการแต่ง ค่อนข้างจะไม่เหมือนกับนักแต่งเพลงทั่วไป
นี่
ภาษาที่ใช้ก็ฟังดูทำแม่งทำแม่ง
ทำไม
ชอบกลซึ่งไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านชาวช่องเท่าไหร่
<laughs> ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่
หรือแม้กระทั่งการทำมิวสิกวิดีโอต่างๆก็จะออกมาในรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างจะเป็นการ มีการครีเอทีฟโดยส่วนตัว
ครับ
รู้สึกยังไงกับความคิดเห็นเหล่านี้กับที่มันมีต่อตัวเรา
คือเพิ่นว่าเราเองก็ต้องพยายามทำอะไรให้มันคิดนอกกรอบนะฮะแล้วก็
ครับ
อย่างเช่นคำต่างๆเนี่ยผมคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราเอาความเป็นจริงของชีวิตของเราเนี่ยมาใช้แล้วก็ จัดให้มันอยู่ในความสละสลวยแล้วเนี่ย
ฮะ
มันก็จะกลายเป็นความจริงที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ตายอะนะ
ครับ
ฟ้ายังมีมนฝนยังมีวันแล้งมันก็คือเป็นสิ่งที่มันเป็นจริงแต่ว่าก็คำที่บอกว่าฝนยังมีวันแล้งเนี่ยเพลินผมได้มีโอกาสไป
ครับ
ทำงานถวายให้พระองค์ท่าน
ครับ
นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการขึ้นไปทำฝนเทียม
โอ้โห
ก็เลยรู้สึกว่า นี่แหละในสิ่งที่พระองค์ท่านพยายามทำให้พระสงฆ์นิกร
ครับ
เราได้เห็นท้องฟ้าที่มันแห้ง แล้วก็น้ำที่มันแล้งเขื่อนมันกำลังจะหมดไปน้ำมันกำลังจะหมดไป
ครับ
ตอนนั้นผมไปที่เขื่อนลำตะคองแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้นี่อีกประมาณไม่เกิน2 อาทิตย์โคราชจะไม่มีน้ำเลยจังหวัด
ครับ
ใกล้เคียงจะไม่มีน้ำใช้เพราะฉะนั้นพอขึ้นไปทำฝนเทียมแล้วถึงเห็นว่า
ครับ
อากาศนี่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลย
ครับ
นะแล้วก็เรื่องฝนฟ้าเนี่ย มันฝนยังมีวันแล้งได้
ฮะ
นะก็เลยเอาแนวคิดเนี่ยมาค่อยๆเริ่มแต่ง จากการที่ตัวเองไปงานกาชาด
ครับ
ไปช่วยกับ
งานการกุศล
กองสลาก
จะเห็นพี่ติ๊กตลอดเวลาครับ
ใช่กองสลากก็เลย สลากยังมีกินแบ่ง
ครับ
เราพวกนี้มาปรับแล้วก็มา
ประยุกต์ใช้
ประยุกต์ใช้กับจินตนาการของเรา
ครับผม ฮะคราวนี้ครับความสุขกับความทุกข์ย่อมอยู่คู่กัน
ครับ
เวลาพี่ติ๊กไปร้องเพลงถ้าไม่ชุดขาวก็ต้องชุดดำ
ครับ
ถามเรื่องชุดดำก่อนดีกว่าทุกข์ที่สุขของติ๊ก ชีโร่คืออะไรครับ
ก็ มันก็มีหลากหลายปะปนกันนะครับผมว่าแท้ที่จริงคนเราเนี่ยถ้าเรา
ครับ
อยากจะพบแต่ความสุขเนี่ย แต่เราไม่รู้ว่าความสุขคืออะไร
ครับ
เราจะต้องไปพบกับความทุกข์ซะก่อน
ครับ
นะฮะแล้วเราถึงจะรู้ว่าความสุขคืออะไร
ครับ
เช่นความทุกข์ในการที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปความทุกข์จะต้อง ต่อสู้กับความรู้สึกที่มันผิดหวังนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆที่ในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อวันหนึ่งเรามาเจอบางสิ่งบางอย่างที่กลายเป็นสิ่งสวยงามก็ทำให้เรารู้ว่า
ครับ ครับ
แท้ที่จริงความสุขมันคืออันสิ่งนี้นี่เองแต่แท้ที่จริงแล้วก็คือ
ครับ
ความสุขที่เราได้รับในทางโลกเนี่ยมันเป็นความสุขที่ มันเป็นอาจจะเรียกได้ว่า พูดให้เข้าใจง่ายๆคือความสุขจอมปลอมแต่ความสุขทางธรรมก็คือความสุขที่ยั่งยืนความสุขที่แท้จริงโอเคเราไม่ไปตรงสิ่งนั้นแต่ว่าผมเองก็ผ่านพบเจอกับสิ่งที่มันเป็นความทุกข์แบบสุดๆมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อ
ครับ ครับ ครับ
เราผ่านตรงนั้นมาได้เราถึงรู้ว่าแท้จริงจากวันนี้
อืม
ผมเอง ก็ตั้งมั่นว่าจะทำในสิ่งที่ดีที่สุด ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น
ครับ
และตัวเองมากที่สุด คือผมรู้ว่า วันนี้ถ้าผมตายไป ถ้าผมเสียชีวิตไป
ครับ
ผมเชื่อว่า ผมพร้อมผมเชื่อว่าผมคุ้ม
ครับ
ในการที่ใช้ชีวิตมาแล้วมีอีกครั้งหนึ่งที่ มันเป็นครั้งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าแท้ที่จริงติ๊ก ชีโร่เนี่ยตายไปจากโลกนี้แล้ว
ครับ
นั่นก็คือ ความประมาท ซื้อรถมา แล้วก็อยากจะทดสอบสมรรถนะของรถ
ครับ
ขับไปเลี้ยวโค้งฟุบโอ้โหมันเยี่ยมมากเลยเพิ่มความเร็วเข้าไปอีก
ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
อยากทดสอบสมรรถนะ
อยากทดสอบ
ครับ
วึบโอ้โหเยี่ยมมากเพิ่มความเร็วเข้าไปอีกมันเยี่ยมจริงๆสมรรถนะมันเยี่ยมฟึบ เห็นเสาไฟฟ้าประมาณ
ครับ
ไม่ถึงวินาทีปึ๊บตุ้มทุกอย่าง จบภายในวินาทีนั้น แอร์แบ็กออกมาทุกตัวแอร์แบ็กออกมาทุกตัว ผมรู้ว่า ช่วงเวลานั้นผมได้ตายไปจากโลกนี้ไปแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ผมจะต้องเกรงกลัวอีกแล้วในชีวิตนี้
ครับแล้วสุขของติ๊ก ชีโร่คืออะไรครับ
มีสิ่งหนึ่งที่ทุกวันนี้นะครับ
ครับ
เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมก็คือ
ครับ
ได้กอดลูก
ครับ
ได้หอมลูก วันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติได้เจอหน้าลูกเนี่ยผมจะกอดผมจะหอมโดยที่แบบว่าไม่รู้จักเบื่อ
ครับ
มันเป็นการถ่ายทอดความรัก น่าแปลกใจไหมว่าอะไรที่มันเป็น จุดเชื่อมโยงในความรักความผูกพันระหว่างพ่อกับลูก น่าคิดไหม
ฮะ
อากาศเหรอเป็นไปไม่ได้
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ไปจากตัวเราเหรอ มันไปแล้วนี่ ใช่ไหมหมายความว่าไม่ต้องการคำตอบแต่ว่า
ครับ
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเรารักผูกพันแล้วก็มีความสุขมากๆในการได้กอดลูกในการได้หอมในการได้
ครับ
รู้สึกว่าสัมผัสที่มัน มีความหมาย
ครับ
นั่นแหละความสุขของผม
ครับผมและสิ่งต่างๆที่วาดฝันเอาไว้หรือว่าความตั้งใจที่จะทำในวันข้างหน้าที่จะเป็นรางวัลให้กับชีวิตของพี่ติ๊ก ชีโร่ต่อไปคืออะไรครับ
สู้ต่อไปหนุ่ม คือมุ่งมั่นกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้
ครับ
ผมเชื่อเลยกันว่า จากนี้ไปสิ่งที่ผมได้พูดคุยกับคุณหนุ่มแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ท่านผู้ชมทางรายการเนี่ยก็คงจะช่วยกันส่งใจให้ผมได้มีพลังแล้วก็ มีโอกาสที่จะสร้างงานที่เป็นประโยชน์สำหรับสังคม
ครับ
นะไม่ใช่เฉพาะตัวผมคนเดียวเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งมวล
ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็จะไม่ลดละเลิก
ครับ
นะทำในสิ่งที่ดีและก็สู้ต่อไป
ครับ
เพื่อ อนาคต
ท่านผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้นะครับได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วครับว่าบางครั้งความสำเร็จก็ไม่ได้ถูกสร้างเสร็จภายในวันเดียวนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นในพี่ชายของผมเสมอว่าผมไม่แปลกใจที่พี่ชายของผมยังตามล่าความสำเร็จและความฝันจนถึงทุกวันนี้ ไม่น่าแปลกใจครับที่แฟนๆทุกคน ยังมอบความรักให้กับพี่ติ๊ก โดยที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับผมวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณพี่ติ๊ก ชีโร่มากครับที่ให้เกียรติกับทางรายการครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราไม่สามารถตัดสินงานศิลปะได้ถ้าเราไม่ได้สัมผัสถึงแก่นแท้ของมันเราไม่สามารถตัดสินเพลงเพลงหนึ่งว่าเพราะได้ถ้าเราไม่เข้าใจถึงเนื้อหาที่ผู้แต่งต้องการจะสื่อและเราก็ไม่สามารถตัดสินคนคนหนึ่งได้ถ้าเราไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขา พบกับรายการ Life Goes On รางวัลชีวิตได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ 11:30 น.ทางไทย PBS แล้วอย่าลืมหาโอกาสให้รางวัลกับชีวิตสวัสดีครับ
เรื่องราวหลากหลายเป็นแรงใจ ให้เราก้าวไกลเพื่อไปถึงฝัน เพื่อเป็นรางวัลชีวิต นี่คือรางวัลของชีวิต